ได้โอกาสเกิดเป็นคนในชาตินี้ สั่งสมดีที่ควรทำนำส่งเสริม ทั้งศีลทานภาวนาเพียรหมั่นเติม สติเพิ่มปัญญาส่งตรงต่อธรรม รู้เห็นแจ้งด้วยกำลังแห่งสติ ไตร่ตรองตริกายกับใจหมุนเวียนซ้ำ จึงได้เห็นเพียงเกิดดับอยู่ประจำ ที่เคลื่อนย้ำล้วนพร่ำบอกหลอกตัวกู ว่ามีกูของกูอยู่จริงแท้ เห็นมีแต่สิ่งชั่วคราวเป็นธรรมคู่ มีสุขทุกข์บุญและบาปใคร่ครวญดู เมื่อได้รู้ไม่มีตนจึงพ้นภัยวิมุตติธรรม